เบิ่ง
ว่าคันอีร้านบ่มาอยู่บ่แปลงดอกนี่
ไผย่างมา มีคนมาหา มาปลูกผักซอยเราบ่แม่ใหญ่
หือ
มาปลูกผักซอยเราบ่ เจ้าอยากได้ไปปลูกอยู่
กูสิ
เอาไหม
กูสิเอาอยู่เอากูไว้
ได้อยู่ในธงน่ะบักงาม
ผักแผวนี่ตายหมดบ่
เฮาว่าเฮาว่าคันแบบว่า เอิ้นว่าหยังวะ คันเราตัดแล้วก็เอาไปเหน็บมันน่าจะได้อยู่มันยังบ่ทันตาย
ปูแล้วไฟขึ้นมาโหดเออมัน
ไปอีแม่ละแล้วก็สิเอาไดลงมาแต่วะ
ว่าคันมึงบ่มาแล้วโจรยัง ห้ามอยู่ตัว
เบิ่งห้างเบิดเลยพุ่นน่ะเฮาเฮ็ดให้บักดีๆ <laughs> มาไปห้างเบิดเลย
อืม เสียไม่เลยเด้ สิเอาอยู่กูจะเอามาปูนะฮะเขาบอกมีหกเนาะ เอามาใช้เอามาจะนาอีแกงบอก
แม่น
ไปชอบประหอมบ่อ่ะค่ะ
อือ ปิเลยเฮาสิก่นอีกนานหนึ่งอยู่ในนี้แล้วจึงสิแบบว่า จึงสิปลูกอีก
หือ
มันสิก่นนะ
โกนใกล้ๆเรื่องนี้ กลัวมันเห็นยังแบบว่าแบบกลัว
เด้เฮา เฮาตักเอาบัวเฮาเอาบัวได้ขึ้นมาหด
จะเอาไปปูอยู่กู หอม
ได้ไปเลือกเอาในกระสอบก็ได้เอาแบบงามๆที่เป็นเป็นดวงไว้ยัง
มันใช่เลย
อะไรนะ อัน
ทั้งเหลือ
ทางเราได้กระปิด อีแม่บอกให้เราเอาเสียมมาก่นแต่ว่าเราขี้คร้าน แม่บอกบอกคนดูก็ได้ ลาบ่แม่
กลัวมันเห็นยังแบบแบบแบบกลัว
จะกินข้าวแหละ
<laughs>
จะกินข้าวแหละ
อยาก
จะกินข้าวแหละ
กินนะ
ได้ยังกินข้าว
กูลวกผักกับแม่เอาให้กูเศร้าเนี่ย บ่ให้กินบ่มึง
กินแล้วค่ะทอดปลาหมึก
ฮะ
กินแล้ว ทอดปลาหมึกไปกินแล้วก็ลงมา
น้องชายไปทางไหน
ไปส่งเขาทำมา
หืม
ไปส่งเขาทำมาอยู่
เออ
อีกหน่อยเขาจับเขาสวม
เขาเอาเขาโซ่มาไปจ้างค่ะ